ไม่รู้โดน โดนนะครับนะนะ มีไซส์ด้วยนะนะ นะนะบอสวันนี้โอ้โห ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับนะนะ วันนี้มาหน้าหมายเชียงใหม่อาจจะแปลกตาไปหน่อยครับนะนะลมแรงครับวันนี้ ก็มาพร้อมพี่ต่อยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้หยุดตรุษจีนกันนะครับก็เลยมาหาตีหน้าหมาย ตอนนี้ลม จากขวาไปซ้ายนะครับแจ้งหน้าหมายก็เป็นแนวหินเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะเป็นน้ำตื้น ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นน้ำลึกนะครับ ตรงโน้นก็น่าจะมาตกปลากัน ลมแรงนะครับนะนะ อาจจะมีเสียงลมกวนนะครับวันนี้ น้ำลมไปทางเดียวกันนะครับ จากขวาไปซ้ายเหมือนเดิม เราจะมาดูตัวว่าผมจะเจอพี่บอสนะครับวันนี้ตามหาพี่บอสอย่างเดียว ช่วงตรุษจีน ลุยกันครับนะนะ สีน้ำค่อนข้างขุ่นขาวนะนะนะ เดี๋ยวเราลงสีสดๆกันดูเนาะ หินเยอะนะครับหน้าหมายนี้ ต้อง ลากคันตลอด สามจุดศูนย์คงไม่รอดละนะนะ น้ำเชี่ยว เปลี่ยนเป็นเอ่อ สามจุดห้าแล้วนะครับ สามจุดห้าน้ำเช้านะ น้ำเช้าลองส้มดูครับนั่นนะ วันนี้ไม่มีแดดนะครับ ก็ครับน้ำเช้าครับนั่นนะ ไม่มีแดดอากาศครึ้มนะครับแล้วก็น้ำออกสีขุ่นขาวหน่อย ผมจะลงสีส้มนะน้ำเชี่ยวครับนั่นนะผมจะตีขวาหน่อย เผื่อตกซ้ายนะนะนะ น้ำหอบซ้ายเลย โอเคได้ระยะครับ แต่ทีนี้น้ำเชี่ยวนะครับดันออกไปข้างนอก เหมือนเดิม ลมดันหลังนั่นนะ เสียงลมมันจะเข้าไมค์นะครับ ไม่รู้โดนอะไรนะนะ อืมกระดองหรือเปล่าครับ น้ำเช้าครับวันนี้มาแล้วแต้มแรกแล้วนะ อ้าวหอมครับ โอ้เขาต้านน้ำนั่นนะนะ เหมือนจะไซส์ใหญ่นะ แต่ก็ไม่ใหญ่นะครับ น้องตัวเล็กนิดเดียว น่าจะเป็นกระดองหรือเปล่าโอ้กระดองครับ เอ๊ะหอม มาแล้วนะนะแต้มแรก กระดองครับกระดองน้อย ว่าแล้วมันหนักหนัก โอ้เกือบโดนครับ <laughs> พี่ต่อยอึ้งเลยครับ เจอกระดองน้อยเข้าไป อ่าโอเคครับแต้มแรกนะนะ กระดองน้อยครับ ก็แต่เช้าแล้วครับนั่นนะ เอ่อยามาชิตะสีส้มนะครับเลือกลงถูก กับพี่ต่อยเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ มาดูการ jerk แบบน้ำดันแบบนี้บ้าง นะครับก็ jerk ทำธรรมดาปกตินะครับแต่ว่าปล่อยเลย เพราะว่าน้ำมันดันโยอยู่แล้วนะครับโยเขาก็จะค่อยๆสโลลงช้าๆนะครับจนถึงพื้น ถ้าเจอหมึกอย่างนี้ก็มีโอกาสจับดีกว่านะครับ เพราะโยเขาจากจมสามก็กลายเป็นจมห้าจมสี่ไปเลยนะครับ เขามีเวลาจับ น้ำน้ำอย่างเงี้ยโยก็ไม่ค่อยติดด้วยนะครับ เพราะน้ำมันไม่ดัน เข้าหินยกเว้นนะปล่อยสายไปตามน้ำอะนะเหมือนบางครั้งที่ผมทำอะ หวังว่าเราจะเจอบอสนะ แต่ผมว่าน่าจะน่าจะไปอยู่ตามแนวหินนู่นแหละหมึกใหญ่ นะครับแล้วตรงนี้น้ำเชี่ยวด้วย เดี๋ยวลองอีกสัก หกเจ็ดไม้นะครับก่อนน้ำจะขึ้นนะ เพราะเดี๋ยวน้ำมันจะเดินแล้วครับ โอเค ครับนะนะ ก็หนึ่งแต้มนะครับตอนนี้ผมกำลังคำนวณน้ำนะ ถ้าจากหน้าหมายตรงนี้น้ำเดินจากขวาไปซ้ายนะฮะ เบื้องโน้นก็จะกลายเป็นหัวน้ำนะครับนะนะ ถ้าเบื้องโน้นกลายเป็นหัวน้ำ ผมก็ไม่จำเป็นต้องเดินไปทางนี้เพราะผมจะอยู่ห่างน้ำเหมือนเดิมเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าเราไปอยู่ห่างน้ำหมึกมันก็ต้องย้อนย้อนน้ำขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมเจอหมึกตัวแรกหมึกกระดองที่นี่นะครับ เอ่อผมจะไปลองทฤษฎีผมนะ ผมจะเดินไปด้านขวานั่นนะนะ ตีเลียบขวาไป ลองดูนะครับถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราค่อยเดินย้อนกลับมาตี ทางโน้นอีกผมมีเวลาทั้งวันนะครับ ไปครับนั่นนะ ไปครับนั่นนะกระดองไม่ค่อยมีไซส์นะ ฝ่ามือผมขออนุญาตปล่อยน้องเขาแล้วกัน อือโอ้จะมาเฮ้ยเป็ดเป็ดเป็ดปีด
เราขวาเรารู้เหมือนไปหรอไม่ไปไม่ได้เก็บ
ไปนะ โอเคครับ บึ๊บ ขึ้นดูดหายไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วพี่ โอ้โหโอ้โหคลองปืด ปูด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  ไปแล้ว มาครับนั่นนะ จากด้านขวาตรงโน้นนะครับ ข้ามมาโหนกหินนี้ ตรงนี้มีหาดน้อยนะครับผมจะใช้เป็น super slow เหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้ออก ทองม่วงนะครับ ลองไล่เช็คดูครับมีตัว ไม่มีเราก็เดินต่อนะครับ โดนแล้วครับนะ มีไซส์ด้วยนะ super slow ครับ หนักเลยนะ ลำบากนะครับพอดีผมเก็บของหมดแล้ว มาแล้วครับกำลังมา เออเป็น super slow นะนะ สีม่วงนะ ไซส์บอสครับเจอแล้วครับนะนะ หนักครับหนักครับ ไอ้ยาไอ้ที่เกี่ยวติดอีกนะนะเห็นไหมครับ ไซบอสนะ โอ้เจอแล้วครับ โอ้ เจอแล้วครับนะนะบอสวันนี้โอ้โหตัวผู้นะครับ กับยามาชิตะ super slow ครับนะผลงาน ยามาชิตะ super slow นะครับ ล้อหน้าหาดเล็ก นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ตัวเขาเท่าไหร่น้ำครับน้ำหนักเท่าไหร่ชั่งกันเลยครับไป แล้วนะ <coughs> ตอนนี้ก็โดนแล้วนะครับพี่บอสตามหาสองวัน เจอแล้วครับ พี่บอสไซส์สวยๆครับ เดี๋ยวเรามาชั่งกันนะครับว่ากี่กิโลครับนะนะไป ครับนะนะศูนย์ศูนย์นะครับดูที่ว่า เราจะเจอสองโลหรือยัง <laughs> หนึ่งสองสามลุ้นไปด้วยกันนะครับนะนะศูนย์ศูนย์นะครับ โอ้ยก็ยังโลสามอยู่เลยนะนะ โลสามครับ นะนะโลสามครับตามในรูปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตจัดการพี่ก่อน เดี๋ยวนะถามนะแทงคอทำไมตัดเส้นหมึกนะครับ เห็นไหมตัวเขาจะขาวขึ้นมาเลย ยังมีตัวนะนะนะเมื่อกี้ดูดผมไปทีนึงนะแต่ตอนเนี้ย ลมครับผมจะไม่พูดนะนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเบาเสียงในคลิปนะ นำไปเรื่อยครับ มีตัวจับครับนะนะไม่ต้องกลัว <laughs> จับผมสองรอบละอยู่ข้างหน้านี่เองนะนะตัวใหญ่นะ มีไซส์นะนะนะ <coughs> ครับ นะก็มาถึงน้ำค่ำแล้วนะครับตอนนี้ห้าโมงกว่านะครับ ดูซิว่าผมจะยังขุดได้อยู่ไหมนะครับ อีกนิดนึงผมจะเข้าไปตรงนี้นะครับตีจนกว่าจะมืดนะครับ ขอไม้นี้ก่อน ไปครับนั่นอะ เราจะมาเก็บงานตรงนี้ก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ดูซิว่าผมจะได้ตัวไหม นะครับหรือว่าวันนี้เราจะจบแค่สองแต้มนะครับ ไปครับไปลุยกันต่อ ยามาชิตะสีเขียวนะครับเดี๋ยวขอตัวนี้เช็คอีกที ก่อนค่ำนะครับ ครับนะนะ เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มืดละแล้วกล้องผมคงทำงานไม่ได้แล้วครับก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวถ้ามีผลงานตอน ค่ำๆหรือกลางคืนน่ะ จะลงรูปไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ก็จะพยายามบันทึกนะครับถ้ามี เอ่อถ้ามีหรือโดนตัวนะครับแต่ตอนนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับนะนะ ก็อย่างที่เห็นแล้วครับวันนี้สองแต้ม ภาคเช้าเก้าโมงกว่าก็ได้น้องหมึกกระดองนะครับส่วน ภาคบ่าย เที่ยงประมาณเที่ยงห้าสิบนะครับ ก็ได้ พี่บอสมานะครับ หนึ่งจุดสาม กิโลก็ ขอบคุณนะนะที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะนะพี่ต่อยก็อยู่ตรงโน้นนะครับยังไม่กลับเดี๋ยวกลับพร้อมกันนะครับ ไปครับนะนะบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเคบ๊ายบาย กลับแล้วครับนะนะ อ่ะพี่ต่อยสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> พี่ต่อย แค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะนะ